สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีตัวอย่างเกี่ยวกับธุรกิจที่ขายสินค้าออนไลน์มาเล่าสู่พวกเราฟังค่ะ วันนี้มี2เคสนะคะที่อยากจะมาแชร์กับพวกเรานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ แต่ว่ามีประเด็นภาษีต่างกันนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของการ declare เอกสารกับการเสียภาษีก็จะมีวิธีที่ต่างกันด้วย เดี๋ยวพี่เก่งอยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะคะ เคสแรกนะคะก็เป็นลูกค้าของพี่เก่งนะคะที่โทรเข้ามาปรึกษานะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขายสินค้าแบรนด์เนมพวกเครื่องสำอางน้ำหอมนะคะ ซึ่งการขายนะคะตอนนี้ก็มียอดขายอยู่ประมาณเดือนเฉลี่ยนะคะ 300,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ในการซื้อของมาขายนะคะก็ไม่มีบิลที่ถูกต้องนะคะ มีบ้างไม่มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการหิ้วของนะคะหิ้วของมาแล้วก็มีการตัดในเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ในการซื้อไม่ค่อยมีบิลในการที่จะมา บันทึกรายการทางด้านฝั่งค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็อีกประเด็นคือเรื่องของใบกำกับภาษีซื้อก็ไม่มีนะคะ ลูกค้าเคสนี้ค่ะก็ได้มีการถูกสรรพากรเชิญไปพบนะคะ แล้วก็ให้มีการเสียภาษีทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ภาษีบุคคลธรรมดานะคะ ลูกค้าก็กังวลมากก็โทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งว่าทำยังไงได้บ้างที่จะลดเรื่องของภาษีนะคะ พี่เก่งอธิบายให้น้องฟังนะคะ ว่าในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะมันจะประกอบไปด้วยของตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ บวกด้วยเงินเพิ่ม แล้วก็บวกด้วยเบี้ยปรับนะคะ ซึ่งตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะมันคำนวณมาจากตัวที่ภาษีขายลบภาษีซื้อนะคะ ซึ่งธุรกิจของน้องเนี่ยค่ะ ตัวภาษีขายเนี่ยต้องนำส่งทั้ง 100% นะคะ เนื่องจากว่าตัวภาษีซื้อนะคะไม่มีเอกสารมาหักได้เลยนะคะนั่นหมายความว่าตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจะต้องเอายอดภาษีขายทั้งหมดนะคะไปนำส่งทั้งหมดเลยนะคะทั้งก้อนเลยแปลว่าทีเนี้ยตัวการคำนวณเบี้ยปรับนะคะมันก็จะคำนวณ 20% จากยอดของตัวภาษีที่จะต้องนำส่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของตัวเงินเพิ่มด้วย เงินเพิ่มก็ 1.5% ต่อเดือนนะคะ นับตั้งแต่เดือนที่เราแตะแวตแล้วก็นับกันต่อเนื่องกันลงมานะคะ ตัวเลขที่ทางสรรพากรคำนวณเนี่ยค่ะเขาก็มีการคำนวณโดยที่เป็นตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ บวกเงินเพิ่ม 1.5% แล้วก็บวกตัวเบี้ยปรับนะคะทีนี้ในกรณีอย่างนี้ค่ะสรรพากรก็ช่วยนะคะ ช่วยน้องคนนี้เต็มที่แล้ว เนื่องจากว่าสรรพากรก็งดเรื่องของการเก็บเบี้ยปรับลงนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเองเนี่ยค่ะไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ก็เลยยกเว้นให้นะคะ เพื่อสรรพากรเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยค่ะทำเรื่องของงดในเรื่องของเบี้ยปรับนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอสรรพากรพิจารณาอีกทีนึงด้วยนะคะ แต่ภาษีอีกตัวนึงคือภาษีของบุคคลธรรมดานะคะ เนื่องจากลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจนี้มา2ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วก็ไม่ได้ยื่นภาษี ก็เลยมีการต้องคำนวณภาษีของปี 62 ย้อนหลังด้วยนะคะ ก็เป็นการคำนวณโดยที่เอาตัวเลขรายได้นะคะหักต้นทุนที่ 60% แล้วก็เอาตัวเลขเนี่ยมาคำนวณภาษีเลย ก็มีภาษีค่อนข้างจะเยอะนะคะ น้องเองก็โทรมาปรึกษาพี่เก่งค่ะว่าจะทำไงให้ภาษีมันลดลงได้นะคะ พี่เก่งก็สรุปให้น้องไปอย่างนี้นะคะว่าเคสนี้ค่ะจริงๆแล้วก็สรรพากรช่วยเราเต็มที่แล้วนะคะ เราก็คงต้องยอมรับกับตัวเลขที่สรรพากรคำนวณให้เรามา เนื่องจากว่า เราเองเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่เกณฑ์เข้าถึง VAT แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบุคคลธรรมดาเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยได้วางแผนเรื่องงานเอกสารด้วยนะคะ ก็ต้องใช้ rate ที่ต้นทุนหักเหมาจ่ายที่ 60% ไปทำให้ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วพี่เก่งก็อธิบายไปว่าข้อมูลทั้งหมดนะคะตัวเลขที่มันมีการเกิดรายรับรายจ่ายกันมาแล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นข้อมูลในอดีตแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วปีกว่าๆทำให้การแก้ไขหรือการวางแผนมัน too late ไปแล้วถ้ามันช้าไปแล้วทำให้น้องก็ต้องยอมรับในตัวเลขสรรพากรคำนวณให้นะคะ แล้วก็ชำระภาษีแล้วก็ค่อยๆผ่อนกับสรรพากรไปก็ได้นะคะ การผ่อนภาษีกับสรรพากรนี่ก็จะมีเรื่องของเงินเพิ่มที่เพิ่มขึ้นทุกเดือนด้วยนะคะจนกว่าเราจะชำระภาษีหมดนะคะ อันนี้ก็แนะนำลูกค้าไปประมาณนี้นะคะ อีกเคสนึงค่ะเป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ขายของออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าสินค้าของน้องนะคะเป็นการขายเกี่ยวกับเรื่องของเป็นสินค้าแฟชั่นของดาราเกาหลีนะคะ ที่น้องๆที่เป็นติ่งเกาหลีก็จะสะสมกันนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้ค่ะ โชคดีที่ว่าการนำเข้าสินค้ามาขายของน้องนะคะ ก็มีเอกสารในการนำเข้าที่ถูกต้องนะคะ มีการเสียภาษีขาเข้าที่ศุลกากรนะคะ มีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มที่ด่านศุลกากรเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าความแตกต่างของเคสนี้กับเคสที่แล้วนะคะ มันต่างกันเรื่องเกี่ยวกับเอกสารด้านการซื้อนะคะ ซึ่งเคสนี้ค่ะเอกสารการซื้อมีความถูกต้องในเรื่องของการ declare ค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งตัวเลขของสินค้าที่มีการขายเนี่ยค่ะ น้องก็เล่าให้ฟังว่าตัวรายได้ของน้องเนี่ยอยู่ที่เดือนประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็น้องเองเพิ่งจะทำธุรกิจมาได้ประมาณสัก1ปี ก็จะเสียภาษีแบบที่1นะคะ ก็จะเอาค่าใช้จ่ายมาหักจ่ายได้ตามจริงเลยนะคะ เนื่องจากเอกสารมีความถูกต้อง แล้วก็ถูกต้องในเรื่องของตัวเอกสารแล้วก็ตัวการนำเข้าด้วยนะคะ โชคดีที่ว่าน้องเนี่ยนะคะ มีเอกสารในเรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องทั้งเรื่องของการนำเข้า แล้วก็เรื่องของการใช้ภาษีซื้อนะคะ พี่เก่งเลยแนะนำให้น้องเนี่ยค่ะเข้าระบบแวตให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เสียภาษีในเรื่องของตัวเบี้ยปรับอะไรต่างๆให้ถูกต้อง แล้วก็ในส่วนของตัวภาษีบุคคลธรรมดานะคะ ก็เลือกใช้ช่องเกี่ยวกับเรื่องของการหักต้นทุนที่จ่ายตามจริงนะคะ ซึ่งคำนวณตัวเลขออกมาแล้วค่อนข้างจะจ่ายภาษีไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าตัวรายรับกับรายจ่ายนะคะยังไม่สูงมากนะคะ โอเคค่ะ พี่เก่งก็อยากจะสรุปให้น้องๆทุกคนฟังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ในนามของบุคคลธรรมดานะคะ จุดที่จะเป็นจุดที่เราจะต้องพิจารณาคือเรื่องของหลักฐานในการซื้อนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจนะคะควรจะต้องเก็บรวบรวมเอกสารให้ถูกต้องนะคะ อันไหนที่มีการจ่ายไปก็พยายามรวบรวมเอกสารไว้ให้ได้มากที่สุด กรณีที่เราซื้อแล้วยังไม่มีเอกสารที่เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะคะ หรือว่าไม่มีเอกสารในการซื้อเลยนะคะ เราคงต้องพิจารณาว่าเราจะทำไงให้การทำธุรกิจเรานะคะมีความถูกต้องเรื่องของหลักฐานการซื้อ แล้วก็การเสียมูลค่าเพิ่มในเรื่องของภาษีซื้อด้วยนะคะ เพราะว่าการทำธุรกิจต่อไปนี้ค่ะ ทุกอย่างจะเป็นออนไลน์หมดแล้ว ทุกคนก็ต้องเข้ามาเสียภาษีให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งอนาคตนะคะสรรพากรเองก็จะมีความเข้มข้นในการตรวจสอบมากขึ้นพี่เก่งก็อยากจะแนะนำพวกเรานะคะว่าภาษีจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะคะ เราค่อยๆศึกษาแล้วก็วางแผนกับเรื่องของการทำธุรกิจเราว่าภาษีเองต้องทำยังไง เอกสารบัญชีต้องทำยังไงนะคะ เราจะได้ดำเนินธุรกิจได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาษีย้อนหลังนะคะ โอเคค่ะ พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ